เอาละครับกล่าวสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับวันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของการใช้เทคนิคนะครับผมการเล่นเกมรับแบบสุดแกร่งนะครับหน้าคู่ก็มาผ่านยากนะผมมาเลยใครแบบไหนมาได้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับว่ามันใช้ประมาณไหนนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมสรุปโดยแอตตาจากช่อง You Keep Up นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง You Keep Up และก็ Keep Channel ไว้ด้วยละกันนะครับมาดูกันเลยละกันนะครับว่าแอตตาจะสอนประมาณไหนครับไปดูครับทุกคน
And here's Cristiano Ronaldo. Are leading with half-time drawing close.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการบังคับกองหลังกันนะครับ เทคนิคการเล่นกองหลังเล่นเกมรับให้แน่นนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมี กลางรับที่เราไว้ใจได้นะครับอย่างผมเปิดตีนะครับ กลางรับที่ไว้ใจได้อย่างน้อยต้องมี1คนเลยนะครับ คือสไตล์ The Destroyer นะครับ คือเป็นกองหลังสไตล์เกมรับนะครับ จะไม่เติมเกมรุกนะครับ แต่ว่า ของผมมันก็เติมอยู่ดีเพราะผมก็กดเติมอยู่ดีนะครับผมมีอีกตัวหนึ่งก็คือเวียล่านะครับ จะเป็นสไตล์ box to box นะครับ ก็คือจะวิ่ง ทำเกมรุกด้วยนะครับ เล่นเกมรับด้วยทำเกมรุกด้วยนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างดีดเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้ามีก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหาสไตล์ The Destroyer 2ตัวก็โอเคนะครับ ก็จะแน่นมากนะครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ การเล่นกองหลังนะครับ ผมจะสอนการตั้งค่าแบบ ให้มันช่วยสไลด์อัตโนมัตินะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดนะครับผม อันบนนี้เป็นปุ่มบังคับนะไม่เกี่ยวอันนี้นะครับผมก็คือการเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับ เวลาเราแย่งบอลถ้าคู่แข่ง ส่งบอลไปนะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนตัวอัตโนมัติเรากดเป็น assistant เลยนะครับ อันนี้ก็ assisted เหมือนกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ช่วยเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือสไลด์นะครับ กดไปเลยนะครับ กดตั้งไปเลย มันจะช่วยเราได้เยอะนะครับผม อาจจะมีใบเหลืองบ้างนะครับ ก็อันอื่นไม่เกี่ยวนะครับ แค่2ปุ่มนี้พอนะครับ โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับไป ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเราเสียบอลนะครับ เราควรที่จะไล่บอลให้เป็นนะครับ ดูจังหวะนี้กันบ้างนะครับ ผมพยายามที่จะดึงกองหลังลงไปดักนะครับมาดูภาพช้านะฮะ เห็นไหมครับ จังหวะผมเสียบอลผมจะดึงกองหลังตัวต่ำสุดนะครับลงไปอีกนะครับดึงลงไปให้สุดเลย แล้วก็ปูโยก็ดึงลงไปอีกนะครับเพราะว่าอะไรเราไปรอดักนะครับ แต่สไตล์นี้จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเราโดนยิงไกลถ้ามันเข้าก็คือเข้าถ้าไม่เข้าเราก็ จะสามารถเก็บบอลได้นะครับนี่ครับ เราจะไปดักอยู่ข้างหน้านะครับ สไตล์ที่2นะครับการอ่านเกมนะครับหรือว่าการอ่านบอลนะครับ เทคนิคนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้ผมเสียบอลนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เราดักจังหวะแรกใช่ไหมฮะอ่านจังหวะแรกได้นะครับ จังหวะที่2แคมเบลเหมือนเดิมฮะ เวลา เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันบ้างนะครับพอจังหวะแรกผมเสียบอลนะครับสิ่งแรกที่ผมจะทำคือเปิดตี คือตัวที่ผมอ่านทางคู่ต่อสู้ว่าจะส่งไปทางไหนเขามีแค่2ฝั่งที่ส่งได้นะครับจังหวะแรกตัดบอลได้นะครับแต่เราเก็บบอลไม่ได้อันนี้คือน่าเสียดายนะครับ ถือว่าเราทำได้ดีแล้วเหมือนเดิมครับจังหวะนี้เราดึง กองหลังตัวต่ำสุดลงหลังเหมือนเดิมนะครับการบอลโยนการบอลแทงนะครับ พวกหน้าคู่เบิ้ล 1-2 จะแพ้เทคนิคนี้มากๆนะครับหน้าคู่เราจะสามารถเก็บได้ดีมากผมใช้เทคนิคนี้บ่อย จังหวะนี้เห็นไหมครับบีบนิดนึงเห็นไหมกองหลังกองกลางเรามันจะวิ่งลงไปต่ำไปช่วยเลยนะครับเพราะเราดักเราดึงลงมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับคือการสุดท้ายและ
Positioning and his organisational abilities.
การกดดันให้เล่นยากนะครับ กดดันยังไง
He's just about the best there is when it comes to claiming crosses and high balls into the box too.
นะครับ เราเขาแย่งครึ่ง จังหวะนะครับ แย่งครึ่งจังหวะ แย่งครึ่งจังหวะ
And there's just the kind of presence that
เข้าไป แล้วก็บีบเลยครับ จังหวะนี้เราปิด ได้นะครับเรียบร้อยเก็บบอลได้
spreads a composure and a confidence. Positioning
กดดันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
and his organisational abilities. He's just about
กดแย่งอัตโนมัตินะครับแต่เราพอมันใกล้จะถึงเราปล่อยออก แล้วเราก็มารอดักเราบีบเข้าไปเราปล่อยออกแล้วมารอดัก บีบเข้าไปอันนี้ผมดูแล้วผมน่าจะเก็บบอลได้ผมก็เลยบีบสุดนะครับบีบเข้าไปแล้วก็รอดักเห็นไหมฮะ
Spreads a composure.
เก็บบอลได้นะครับผม ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการเล่นกองหลังของผมก็มีประมาณนี้นะครับเทคนิคนิดหน่อยนะถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกนะครับผมลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ เทคนิคนี้ผมใช้จนขึ้นแรงค์ตอนนี้จะ 1,300 แล้วนะครับก็ใกล้จะติดท็อป100แล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริงนะครับต้องฝึกฝนกันนิดนึงนะครับมันอาจจะเล่นยากแรกๆนะครับเพื่อสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Barcelona deserve full marks for their attitude and